มาท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาเล่นรถ Katyusha ในตำนานนะ เป็นรถสมัยสหภาพโซเวียตหรือเปล่านี่ผมไม่รู้เหมือนกันผมไปอ่านมาใน Google เวนกรรม <laughs> หรือว่าเป็นรถที่มี missile โคตรแรงนะท่านผู้ชมนะมี สิบหก นัด ถ้าเรายิงออกไปนี่มันก็ cooldown ไม่นานนะท่านผู้ชมถือว่าแรงอยู่นะโอเคนะก่อนรับชมขอคนละหนึ่งไลค์ได้ไหมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนโอเคแล้วเราจะไปดูกันว่ามันจะโหดเหมือนที่ผมพูดหรือเปล่าแต่ผมว่ามันโหดนะโหดจริงป่าวะโอเคไปดูกันเลย บล็อกบักโบลเว็บซูม ไอ ดี ไก่ตัน Roblox map Blox Fruits ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่ง บาท มีโอกาสได้เผา วี ซี ด้วยนะ และไอเทมโหดระดับพระกาฬอีกมากมาย โคตรเจ๋ง และมีสุ่ม ไอ ดี ไก่ตัน map King Legacy ราคาเริ่มต้นที่ สิบ บาท คุ้มจัด ถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปแอบเป็นไง วันนี้ฉันพาแต่งตัวเต็มยศนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพามาเล่นรถ Katyusha นะแต่ผมไม่รู้ว่าคนที่ rebirth กี่รอบถึงจะได้วะ เนี่ยมา spawn เอาตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมมันมาได้ไงวะผมยังไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรเลย หรือมันมีอยู่แล้วเงี้ยอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะพาลองมาเล่นดูว่ามันจะเป็นยังไงไปมันจะมี missile เรียกว่า missile แล้วกัน มีทั้งหมด สิบหก นัดนะ ก็ถือว่าโคตรเยอะเลยหรือเปล่า cooldown น่าจะไม่นานนะ อันนี้ผมเอาลองเอาไปเล่นดูแหละ อันนี้ไม่แน่ใจว่ารถสมัยไหนนะมันหน้าตามันโบราณมันสมัยสงครามเวียดนามหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ ถ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็อย่าลืมที่จะลองคอมเมนต์กันก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ไม่รู้จะได้สักกี่คิววันนี้เราอยู่ใน map คนก็เพียบเลยตอนนี้รู้สึกว่าด้านนู้นมีคนเอาน้ำมันหรือเปล่า ความแรงนี่ยังไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชมว่ามันจะแรงสักแค่ไหนกัน เราจะเอาไปออกล่าคนกันวันนี้ จะรอดไหมใครขโมยน้ำมันด้านนู้นมาถ้าเรายิงหยอดไปนี่จะถึงปะ ยิงไปแล้ว <laughs> ไม่ถึงว่ะ อยู่ตรงไหนไม่รู้ สมัยนี้ map ค่อนข้างกว้างนะท่านผู้ชมจะลบกันยากหน่อย เอ้ยรู้สึกว่าเขาอยู่ด้านนี้นี่หว่าท่านผู้ชมเราจะยิงใส่บ้านเขาเลยไหมโดนปะเนี่ย ยิง ยิง อุ้ย อุ้ย แรงอยู่นะ พัง พัง พังให้หมดนะแต่แต่ก็ไม่พังว่ะ เออ นี่ไงมัน cooldown ไม่นานนะท่านผู้ชม เห็นไหมขีดอันข้างล่างขึ้นแป๊บเดียว เดียวเดียวดิ cooldown เสร็จแล้ว ยิงต่อ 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 น่าจะเละไปเลย นี่เละไปเลย เอ้ยเขาจะเอาน้ำมันเข้าตรงนี้ว่ะ ยิงยิงยัดเข้าไป อู้ไม่ ผมยิงโดนตัวเองปะเนี่ย รัศมีได้ไหม ยิงให้โดนโดน ดีโดนทะลุกำแพง <laughs> เอาดีให้แรงอยู่นะมันน่าจะเกิดใหม่แล้วหรือเปล่า ยิงหยอดเข้าไป ยิงหยอดเข้าไป <laughs> นี่ถือว่า cooldown ไม่นานนะท่านผู้ชมสำหรับ missile ระเบิดของเรา สิบหก นัดนะเฮ้ยไล่ยิงมันดีป่ะเหยื่อรายต่อไปเราจะอยู่ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวเรามาเช็คประชากรดีกว่าท่านผู้ชมว่าเขาอยู่ตรงไหนของ map วะผมแนะนำให้ลงมาด้านล่างนะ อุ้ยโดดลงมา มันจะมีโต๊ะตัวหนึ่งเว้ย อันนี้นอกเรื่องนะ เนี่ยเราสามารถเช็คได้ว่าคนอยู่อยู่ส่วนไหนของ map เว้ยโดยมันจะเสียเงินหนึ่งหมื่นเว้ย ส่วนมากเขาจะอยู่ฐานกันนะ เฮ้ยแต่สีม่วงกับสีน้ำเงินทำไมเขาอยู่ด้วยกันวะ เดี๋ยวเราลองรีอีกรอบดิ เฮ้ยแต่สองฐานนี้ก็อยู่ด้วยกันวะส่วนฐานของผมจะเป็นน่าจะบาโวหรือเปล่า นี่ไงตรงเนี้ยตรงส้มๆเนี่ย แล้วคนที่อยู่สีเขียวน่าจะไม่มีไม่มีผู้เล่น เฮ้ยแต่ตรงนี้มันอยู่ด้วยกันสามคนเลยเว้ยท่านผู้ชม ฐานสีขาวนี่ของอะไรวะใช่ปะ รีอีกรอบดิเนี่ยเนี่ยมันอยู่ด้วยกันเลยเนี่ยสามคนเนี่ยฐานสีขาวอยู่ห่างจากฐานผมประมาณโอ้โหน่าจะไกลอยู่นะน่าจะอยู่โซนนี้หรือเปล่าน่าจะอยู่แถวเลยอัลฟาไปอีกฐานหนึ่งมันเป็นฐานสีขาวเจอแน่จะถึงหรือจะโดนลุมหรือเปล่าไม่รู้หรือเขาอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอันนี้ก็ไม่รู้ <laughs> นี่ไงเขาอยู่ด้วยกันเนี่ย ยิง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  safe zone พังโอ้โหไม่พังอีกนิดเดียวไอ้ safe zone พังแล้วเฮ้ยเขายิงผมเขายิงผม ยิง ยิง ยิงนี่ <laughs> เอาดิอยู่กันกี่คนวะนี่ นี่ ไม่โดน ไม่โดน โดนโดน โดน เฮ้ยทำไมตายยากจังวะเอ้ยเมื่อกี้ผมยิงไม่โดนเหรอ ไม่โดนหลายนัดอยู่นะแต่ไม่เป็นไรเฉย มาดี มาดี <laughs> ไอ้ของแรงนะเนี่ยโอ้โห เอาแต่เขาเขาไม่ยอมแพ้ท่านผู้ชมเขาไม่ยอมแพ้ผมก็ไม่ยอมแพ้ดิอืม อืมโดนโดน โดนปะวะไอ้แต่เขามี safe zone ว่ะมันเป็นแบบขอบเขียวๆนะผู้ชมแบบมันทำให้เขาเลือดไม่ลดเนี่ยบางบางบางจังหวะนี่ไง เอาดิ เดี๋ยวรีบยิงให้หมดให้มัน cooldown ใหม่ดีกว่า <laughs> มันต้องหมดก่อนนะมันค่อยจะ cooldown เอาได้เจอรถบังไฟแล้วเข้าไปอุ้ยชนต้นมะพร้าว แต่ผมก็ชอบเลยนะที่เขา update มาแบบชนต้นไม้พังอะไรเงี้ย เออหรือว่าเป็นอะไรที่ดีนะแต่ก่อนแบบชนแล้วติดเลยนะแต่พวกรถเล็กๆก็ชนไม่พังนะต้นมะพร้าวนั่นมันต้นเนี้ยทำไมไม่พังวะเฮ้ยเขายิงแล้วระยะไกลไหนเรามาลองระยะไกลเฮ้ยโดน ระยะไกลเรามันแม่นเหลือเกินไม่ใช่อะไรหรอกฟลุกน่าจะฟลุกนะ เอาดีเขาอยู่ไหนอ่ะอุ้ยโดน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 เราไม่ต้องสนเป้าสีขาวนะเราสนแต่ขีดสีส้มไว้ท่านผู้ชมเป้าสีขาวมันไม่ได้ช่วยอะไรมากนี่ <laughs> สีคิวหรือเปล่าวะเราสามารถกด R เพื่อใส่ missile ได้นี่หว่าท่านผู้ชมผมเพิ่งรู้ผมผมไปกดตัว R เมื่อกี้เห็นไหมมัน cooldown เฉยเว้ยเออดีแล้วแหละแบบเนี้ยผมนึกว่ามันต้องรอเติมเอาที่ไหนได้เอ้ยแกอะไรเนี่ยแกไม่ยอมเหรอเขาจะยิงรถผมพังแล้วเนี่ยเฮ้ยผมไปตื่นเต้นยิงอะไรยิงทิ้งไปมั่วเลย แล้วผมจะพังแล้วเฮ้ยแต่ผมเจอรถถังอะไรซ้ายมือนั่น เป็นกรรมละไหนเราลองยิงรถถังได้ปะมันยิงไม่ได้วะระหว่างใส่ missile อยู่เอ้ยยิง ให้รถถังถึงแล้วเนี่ยอุ้ยมามาสองคันเลยเหรอใจเย็นดิ อุ้ย ยิง ยิง โอ้ ทีเดียว เวนกลับแต่ เอ สิบ มาจากไหนอ่ะระแวงเนี่ยมันสามารถทิ้งระเบิดใส่เราได้นั่นลำเนี่ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิดูดิอุ้ยยังมาบินใกล้ฉันแต่รถถังมันยิงกันอยู่ไหนวะจุดที่แล้วหรือเปล่าที่ เราลบกันเมื่อกี้นะที่ผมโดนรถถังนี่น่าจะใช่วะความรู้สึกมันบอกมาแล้วให้มันผมจะเจอรถอะไรเว้ยแน่รถถังยิงกันอยู่เนี่ยเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะหรือกลับมาแกล้งฐานเดิมวะท่านผู้ชมสวัสดีแกเราไม่สามารถเข้าไปยิงใน safe zone ได้ถ้าเราเข้าไปยิงใน safe zone ได้นี่จะเป็นอะไรที่ยิงได้ปะยิงใน safe zone น่าจะไม่ได้นะใส่หมดแม็กเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น รถพังเฉยๆนะแต่คนน่าจะรอด <laughs> นี่ที่คอปเตอร์มาจากไหนเนี่ยจะสอยคอปเตอร์ได้ป่ะท่านผู้ชมไม่ได้ถ้าเรายิงเข้าไปใน safe zone มันไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคอปเตอร์ใครวะแกมาจอดในฐานคนอื่นได้ไงเนี่ย อุ้ยเขาเลย อาร์ พี จี เลยเหรอใจเย็นๆแก ระยะใกล้มันยิงไม่ได้ว่ะท่านผู้ชมว่า missile มันต้องอยู่ห่างๆ เฮ้ย นี่แกมาช่วยเพื่อนแกเหรอ แกมาช่วยเพื่อนแกเหรอ โอ้ยิงรัวๆไม่โดนเป็นไปได้ไงนะยิงไปยิงมา safe zone พัง เครื่องบินก็พังเฮ้ยเขามาช่วยเพื่อนเขานี่หว่าเดี๋ยวรอฉัน cooldown แป๊บหนึ่งแก ผมอุ้ยเขาลุมเว้ยเอาดิ เขาใจสู้อะ พ่อหนุ่มเฮ้ยเฮ้ย Javelin หรือเปล่าเรียบร้อย Javelin ที่ผมพูดเมื่อกี้มันเป็นปืนที่เอาไว้ยิงน่าจะเฉพาะพวกรถนะพวกรถถังรถอะไรต่างๆมันจะล็อกเป้าด้วยเออนี่คือ ข้อเสียเหมือนกันนะถ้าใครเล่นพวกยานพาหนะพวกเป็นรถนะเออจะโดนพวกปืน Javelin ล็อกไม่รู้ผมพูดชื่อถูกหรือเปล่า Javelin ถ้าใครรู้ก็อย่าลืมที่จะลองคอมเมนต์ด้วยกันเอ้ยตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วเว้ยเรายังจะไปสู้ต่อใช่ไหม ยังอยู่กันปะวะผมมาที่ฐานสีขาวเหมือนเดิมนะ ฐานขาวนี่ไม่แน่ใจว่าเวกเตอร์หรือเปล่า ก็ยังอยู่กันนี่ว่าท่านผู้ชม นี่โดนโดนนี่ <laughs> เลยคนหนึ่งเลยคนหนึ่ง นี่เอาดิอุ้ย แล้วเขายิงปืน Javelin ใส่ผมหรือเปล่าวะเอ้ยได้สอง kill ว่ะเอาดิ เดี๋ยวเราจะหนีไปที่อื่นวะท่านผู้ชมวะผมแพ้ทางปืน Javelin วะ มันล็อกเป้าเราเอ้ยเขาสร้าง safe zone ใหม่แล้ววะ <laughs> เนี่ยเราจะไปแคร์ทำไมรถเราจะพังแล้วก็เอามาซ่อมสิบริการซ่อมรถศูนย์บริการ War Tycoon Service ใช่ไหมเลือดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เออแบบนี้สิโหระบบการซ่อมน่าจะมีโรงพยาบาลเนาะเอาไว้ฮิวเลือดเงี้ยอันนี้ปั๊มน้ำมันไงเออแต่ปั๊มน้ำมันมันเติมน้ำมันนี่วะทำไมมันฮิวเลือดได้วะเออช่างมันเถอะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ ใจเย็นใจเย็นผมโดนยิงขี่ขี่ขี่วนขี่วนนะผู้ชมเพื่อที่จะหลบศัตรูให้ได้อุ้ยอุ้ยใจเย็นหลบหลบนะผู้ชมนี่เป็นไงทักษะการหลบโอ้ไม่ขี่ไปขี่มาตกน้ำทำไงวะอยู่ใกล้ๆน้ำด้วยเนี่ยเฮ้ยผมโดนบี้ตูดอยู่นะผู้ชมใจเย็นแกไม่ได้กินฉันหรอก น่าจะ เค เอ ห้าสิบสองหรือเปล่าวะเข้าเป้าน้ำมันไว้ก่อน <laughs> โอ้โหถ้าล็อกเป้านะบอกเลยให้เขายิงพลุอะไรวะนะเฮ้ยแล้วใครบังอาจผ่านหน้าผมไปได้อ่ะ เห็นแวบๆใช่ปะอีตามทันปะเนี่ย มาเดินอะไร มาเดินอะไรไม่เห็นคนเลยเว้ย นี่โดนอืมโดนสุ่มยิงนะเฮ้ยก็อยู่นี่นี่วะโอ้ยไม่โดนสักนัดเลย <laughs> ฉันใส่กระสุนแป๊บแกอย่าพึ่งดิ <laughs> ไอ้ปืนอะไรวะเขายิงรถผมแรงมากเลยนะเนี่ย ไอ้ผมยิงไม่โดนได้ไงเนี่ย นี่ <laughs> แกไม่รอดแล้วนี่ยิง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  <laughs> แกบอบอบตัวซะโดยดี เฮ้ยเดี๋ยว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  ให้บางงานมาฐานทัพ ใครบังอาจมาฐานทัพผมดิ เฮ้ย แกมาบุกแบบนี้เลยเหรออ่า ฉันกำลังจะปิดคลิปแกมาบุกแบบนี้เลยเหรอ มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับรถ Katyusha ข้างหลังของเราก็มี missile ทั้งหมดสิบหกนัดก็ถือว่าโคตรเยอะเลยนะเออก็ ถือว่าโหดอยู่นะแต่มันยิงยากหน่อยเว้ยมันจะโค้งๆหน่อยนะก็เล็งเอานะความเร็วก็ใช้ได้นะท่านผู้ชมแต่ความถึกผมว่ามันยังบางไปนะโดนปืนธรรมดาก็เลือดลด เนี่ยเห็นไหม มันไม่ถึกเท่าไหร่เลยเว้ยขนาด จี สามหก ซี ยิงแม็กหนึ่งนี่ก็เลือดลดไปเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เอ เค ยิงนี่น่าจะแรงกว่าเดิม เห็นไหมดูดิบางมากท่านผู้ชมเว้ยแต่ก็ถือว่าดีนะมันเป็นรถฟรีหรือเปล่าวะไม่รู้ว่าซื้อเอาเท่าไหร่นะแต่ผมเข้ามาในเกมมันก็ได้เลยเว้ยแล้วใครมายิงรถผมพังเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยใจเย็นมาจากไหนวะเนี่ยโอเคนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไล่ยิงกันแบบนี้เลย